ตอนนี้ผมไปไล่ดูรายละเอียดแล้วผมรู้สึกว่าการไม่เข้าใจระบบโซเชียลนี่มันมีเยอะนะ มันมีความสลับซับซ้อนแต่ละบุคคลมากนะครับ เราไม่รู้แล้วก็มันมีความคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาส่วนตัวเยอะมาก ตอนนี้ผมไปไล่ดูแต่ละคนมันส่วนมากก็จะไปสู่ปัญหาส่วนตัวกันเยอะ ดังนั้นในมุมของผมนะครับ ก็คือจะอยู่ Focus ที่ลุงป้าครับเป็นหลัก ตอนนี้เราเริ่มสับสนในบทบาทของพวกเราเองนี่นะครับหลังจากนี้ไปนะครับ เราก็จะอยู่ในมุมของเรานะครับ ระหว่าง Focus ลุงป้าเป็นหลักนะครับดังนั้นถ้าเกี่ยวข้องกับลุงป้านะครับ จะเป็นใครแล้วแต่คิดเหมือนเราเราก็จะเป็นพวกด้วยนะครับ แต่เราจะไม่ถ้ามันเคลียร์เสร็จก็คือเคลียร์เสร็จนะครับ ไม่ให้มันเป็นปัญหาส่วนบุคคลไม่ให้เป็นปัญหาส่วนบุคคลต่อไปในปัญหาลุงป้านะครับ เราจะทำแบบลุงป้า คนที่เคยอยู่ฝั่งลุงป้าแล้วมาแซะมาว่าลุงป้าทำให้ลุงป้าก็ต้องออกมาเคลียร์มาพูดมาจา จากนั้นลุงป้าก็ไม่ได้ไปมีปัญหากับใครต่อนะครับ ตัวผมเองนะถ้าใครติดตามผมตลอดมาผมไม่มีปัญหากับใครเลย และทุกคนก็ไม่มีปัญหากับผม เขาคงเข้าใจว่าผมจะมาออกมาพูด อาจจะมีส่วนบุคคลแต่ผมก็จะไม่เอ่ยมากนะครับ แต่ถ้าเรื่องนั้นมันเคลียร์แล้วนะครับ มันจบแล้วก็คือจบครับอย่างล่าสุดเนี่ย เรารู้แล้วว่ามันมีคนที่มาแซะลุงป้า ด้วยการพูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การที่อยากทำคอนเทนต์เนี่ย มันทำให้แวะเวียนมาแล้วก็มาเกี่ยวข้องมาผูกพันเอาเรื่องนั้นจับมาใส่เรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วก็มาแซะลุงป้าจนที่ในที่สุดทำให้ป้าต้องลำบากต้องมาอธิบายหลายรอบ อันนั้นคือเกิดปัญหากับลุงป้าแหละไม่ต้องมาเถียงคุณทำให้เกิดปัญหากับป้า แต่ถ้าตอนนี้ไอ้คนกลุ่มนี้ยังไม่เพิ่มแผลใหม่ ยังไม่อะไรคำทำนองนี้นะ หรือว่าจะประกาศตัวเองว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็จะจับตาต่อไป ถ้ามันเพิ่มบาดแผลให้ลุงป้า <coughs> อีกก็ต้องมาว่ากัน ส่วนใครณเวลาปัจจุบันใครปกป้องลุงป้า เราก็ไม่มีคำว่ามิตรศัตรูที่ถาวร เราจะไม่มีมิตรศัตรูที่ถาวร ดังนั้นผมจะเล่นเป็นบางประเด็นบางประเด็นจบแล้วถ้ายัง ไม่มีอะไรต่อก็ถือว่าจบ ผมจะไม่มีปัญหาส่วนตัวกับใคร ใครที่ติดตามผมก็จะรู้นะครับผมไม่ บางคนมีปัญหาไปว่าไปอะไรกันต่ออีกมากมายนั่นเป็นปัญหาส่วนบุคคล มันเป็นร้อยร้อย มันเป็นอะไรเรียกว่าอะไรนะ ร้อยพ่อพันแม่ร้อยความคิด ต่างก็มีเหตุผลส่วนตัว แต่ผมจะขอมีเหตุผลสำหรับลุงป้าเท่านั้น ผมจะไม่มีเหตุผลส่วนตัวกับใครนะครับผมจะประมาณอย่างนี้เนาะนะครับ ดังนั้นเวลา การ Focus ที่ลุงป้าก็คือ ถ้าช่วงหนึ่งความคิดมันเหมือนกันเช่นความคิดผมเป็นอย่างนี้แล้วก็มีบาง จะใครก็แล้วแต่มีความคิดมาแบบเดียวกันเพื่อปกป้องลุงป้าเราก็คือเพื่อนกัน แล้วไม่มีการไปเจาะแจ๊ะด่าว่ากันในส่วนตัวในพื้นที่อื่นๆเด็ดขาด ครับ นั่นคือคำว่า Focus นะครับ ดังนั้นถ้าไม่มีประเด็นใดๆเกี่ยวข้องกับลุงป้าเลย เราก็ไม่รู้จะทำอะไร เราไม่ได้หมายความว่าขอให้มันมีคนมาด่าลุงป้านะเราจะได้มีคอนเทนต์ ต่อไปผมจะไม่รออย่างนั้นแล้วนะครับ ผมเคยพูดไว้ว่าผมจะเอาเรื่องต่างๆมาพูดเรื่องข่าวสารมาวิเคราะห์ จะขอขึ้นเป็นหลักๆอย่างนี้นะครับ ส่วนการพูดคุย ผมคิดว่าช่วงเดิมผมเนี่ยครับช่วงเช้าผมมีปัญหาแล้วเพราะว่า ผมต้องรับผิดชอบ หลายอย่างผมก็เลยขึ้น อันนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็หาประเด็นนะครับ บางครั้งผมก็คิดว่าคือผมขายของไม่เป็นเลยนะครับ ก็คงจะใช้คอนเทนต์มีอะไรบ้างนะครับมีความรู้อะไรบ้างที่จะมาส่งเนาะนะครับดังนั้น จะ Focus ที่ลุงป้านะครับ ผมจะไม่มีปัญหากับใครนะครับ ดังนั้นใครจะมีปัญหากับใครต่อ ครับ นั่นก็ดูเป็นลายๆไปนะครับ เพราะว่าถ้างั้นเราไม่ จะไปสมมติว่าผมอยากทำคอนเทนต์ผมก็จะไปด่าคนนั้นคนนี้ต่อ ผมว่า มัน ถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัว นะครับบางคนอาจจะ FC อาจจะชอบเราในการ ไปปะทะไปด่า ก็ได้ครับ นะครับ แต่ผมจะขอ Focus ที่ลุงป้าเช่นล่าสุดที่มีคน มีข้อมูลว่าเขาแซะเขาวาดป้า ด้วยเหตุผลทำลายสินค้าเนี่ย ผมก็ต้องซัดเลย ดังนั้นใครที่กำลังมาพูดแบบนี้ ก็ถือว่าเรากำลังช่วยลุงป้า ช่วยจนเขาแถเขาไถไปนั่นแหละครับแสดงว่าเขารู้ว่าคำพูดนั้นมันผิดเขาจึงแถไปว่าไม่ได้พูด ก็ถ้าเรื่องมันจบก็คือจบ แต่ผมรู้แล้วว่าตัวใครที่กำลัง ไม่ซื่อตรงต่อลุงป้าเราก็จะได้รู้ไว้เก็บข้อมูลไว้ นะครับดังนั้น หนึ่งละผมไม่มีศัตรู สอง ผมจะพูดเรื่องสำหรับผู้ที่มากระทบกระทั่งลุงป้า ดังนั้นเมื่อเช่นเดือนนี้ไม่มีคนนี้ไม่กระทบกระทั่งลุงป้า ผมก็ไม่พูดถึงแต่ถ้าเดือนหน้าเขามากระทบลุงป้าผมก็ต้องพูดถึง ดังนั้น ใครที่มาเป็นแบบเราเราก็รู้ว่าเป็นมิตรกันเป็นมิตรกัน แต่ถ้าใครยืนยันอยู่ตรงข้ามลุงป้า แต่ถ้ามันยัง ด่าว่าลุงป้าเราก็ต้องปะทะกัน นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้พูดเราก็ไม่เอาเรื่องส่วนตัวมันมาด่า ผมขออยู่อย่างนี้แล้วกันนะครับนะ จนกว่าลุงป้าจะพ้นมลทินนะครับ ส่วนมาอาศัยการเป็นยูทูบเบอร์ลุงป้า มันก็จะเป็นไม่สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว มันไม่สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว นะครับเราต้องตระหนักเรื่องนี้นะครับข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้นะครับ เรา ต่อมาก็คือเป็นภารกิจของ FC ของเราก็คืออยากให้ลุงป้ามีรายได้ครับก็คือ ช่วยดู ผลงานลุงป้าแล้วก็ช่วยสนับสนุนขายสินค้าลุงป้า นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ บางครั้ง เช่นกรณีที่ เผอิญว่าคิดเหมือนกันกับ กรณีที่มีคนมาฟาดฟันนะบางครั้ง การมี ความสัมพันธ์เดิมๆของแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับมันก็พูดยากนะ จู่ๆคนนี้มาพูดเรื่องนี้ กับลุงป้าหรือบางคนอาจจะมีปัญหากับคนอื่นนะครับแต่วันหนึ่งวันใด เรามารวมกันแล้วเห็นว่าคนนี้พูดไม่ตรงกับลุงป้า หรือไปเปิดประเด็นอะไรต่างๆนะครับมันก็จะมีความสลับซับซ้อนที่ว่า นะครับ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งมา พูดคุยกับเรา นะครับ แล้วเกิดว่าคนของคนที่รู้จักเราเนี่ยไม่ชอบคนนี้ มันก็จะเป็นปัญหาไป นะครับแต่ทางนั้นทางนี้ผมยืนยันว่า เราจะดูเฉพาะกิจเราจะดูเฉพาะกิจนะครับจะไม่มีปัญหาส่วนตัว ครับ แม้ผมยกตัวอย่างเหมือน นางมารหรือว่า คุณช่างแม่งนะครับ แม้บางเรื่องเราไม่เห็นไม่ตรงกันแต่เรื่องของคนที่ฟาดฟันป้าเนี่ยเราเห็นตรงกัน ดังนั้นผมก็จะไม่ได้คิดว่า เคยเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่อง นี่คือวิธีการของผมนะผม จะโฟกัสแต่ละจุดละจุดครับ เพราะผมก็ไม่ได้มีปัญหากับใครผมก็กลัวว่า ส่วนหนึ่งส่วนใดมันจะไปกระทบความรู้สึก จิตใจของคนอื่นๆนะครับอันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่มีปัญหาอะไรกับผมเลยทุกคนนะครับนะฮะ ขอบคุณมากครับ 10:22 น.นะครับผมตอนนี้ยังไม่มีแอดมินมาเลยนะครับ ในช่องผมนะครับ นะ ก็ทักทายกันก่อนนะครับคุณรุณีครับคุณสมชายคุณกนกนะครับคุณดวงแขนะครับคุณวิภานะครับผมนะฮะ คุณสุพนันนะครับคุณน้อยหน่อยนะครับผมคุณกาญจนาคุณยายหน่อยนะครับคุณสงบคุณสุมนนะฮะ คุณชารีพระเครื่องนะครับคุณสารีคุณสุนทรคุณพิมพรนะครับผมคุณมนฤดีบอกว่าดูอาจารย์ตลอดเลยค่ะสู้ๆเป็นกำลังใจนะฮะนะครับ คุณขอบคุณมากนะครับนะฮะ นะครับไม่รู้ช่องผมเป็นอะไรนะครับ บางทีก็งงตัวเองนะไม่มีคนดูนะผมก็ไม่เข้าใจนะครับหรือว่า ต้องหยุดตัวเองไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าผมจะทำตามแบบผมนะก็คือทำเรื่องสังคมทั่วไปดีกว่านะครับแต่ว่าต้อง ส่วนลุงป้าเราก็จะ ดูสถานการณ์แต่ละครั้งต่อไป เราจะขอโฟกัสที่ลุงป้า ครับแล้วก็ไม่ต้องรอว่าจะมีประเด็นอะไรแล้วผมขอทำ เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคือทำคลิปอื่นๆต่อไปนะ มีคนดู50มีคนดู100คนก็ช่างนะฮะ นะครับ เพราะถ้าอยู่อย่างนี้ก็คงแย่แน่นะครับก็คือต้องมารอว่า FC ลุงป้าจะมาดูผมกี่ร้อยนะฮะ นะครับต้องขอบคุณมากนะครับคุณเครือวันครับคุณจิราพรนะครับ คุณนิวยอร์กนะครับ คุณวี คุณอะไรนะ วีแวนเหรอครับผมนะครับ คุณสมนบอกว่าแม่ไม่เอาอีหนิงอีเปรี้ยวแน่นอนแม่ทนไม่ได้นี่ถ้าอย่างนี้ก็คือสถานการณ์ปัจจุบัน เราจะมีโฟกัส ลุงป้าในนั้นมีคนทำให้ป้าเดือดร้อน มีคนทำให้ป้าเดือดร้อนเท่ากับ จะมาแยกลุงป้าไม่ได้นะครับอย่างนี้ถ้าแบบนี้นะครับ สถานการณ์แบบนี้ ผมก็ต้องการ คนที่มีความคิดแบบ คุณสุมนนะครับแบบนี้ต้องขอบคุณมากครับ นะครับ ถ้ามันยังอันนี้อยู่แล้วก็ เราก็ไม่เอานะครับไม่เอาก็คือไม่เอาเนาะนะครับ คุณกล่องแก้วครับคุณพุทธครับผมนะครับคุณมริซ้อนนะครับคุณอาคมนะครับผมนะครับคุณดา นะครับพอเรื่องนี้ปุ๊บมันมีนางมารกับ คุณช่างแม่งมาแล้วก็มันมีความคิดตรงกัน ผมก็ไม่รู้ว่า คนที่อาจจะไม่ชอบนางมารหรือไม่ชอบ คุณช่างแม่งอาจจะเกลียดผมก็ได้อาจจะไม่มาดูผมต่อก็ได้ผมก็คิดอย่างนี้นะซึ่งผมไม่ได้ว่าอะไรนะฮะไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าพวกเรารู้สึกว่า ขอโฟกัสแต่ละจุดละจุด นะครับอย่างที่คุณสุมนว่านี่แหละครับคือโฟกัสในจุดนี้ นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับ ผมก็ไม่รู้ว่าความคิดคนเราเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราจะโฟกัส ลุงป้าก็ต้องแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเอาปัญหาส่วนตัว มาอีกแล้วครับ ถ้าเรายังรักลุงป้าอยู่พยายามทิ้งปัญหาส่วนตัวเลยนะครับ ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ นะครับ ปัญหาส่วนตัวบางครั้งมันก็เป็นอุปสรรค นะเหมือนกันนะ เห็นลุงป้าไหมครับลุงป้า ไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกับใคร ลุงป้าไม่เคยด่าใครลุงป้าไม่เคยปฏิเสธใคร นะครับ เราก็ให้เดินตามแบบลุงป้า อย่าเอาปัญหาส่วนตัวถ้าอะไรมันหมดไปก็หมดไปอย่ามาลื้ออย่ามาฟื้นอย่ามานั่นอย่ามานี่นะครับ บางครั้งผมอาจจะคิดว่าบางคนอาจจะมีความทรงจำ แต่ละเรื่องต่อแต่ละบุคคลอยู่ วันหนึ่งวันใดเขาอาจจะ มีปัญหาส่วนบุคคลต่อเนื่องมาในกระบวนการต่อสู้กับลุงป้าผมว่าอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะ ผมไม่เห็นด้วยนะ ปัญหาส่วนตัวนะปัญหาส่วนตัวเฉพาะพวกเรานะ ส่วนคนที่ด่าลุงป้ามาตลอดเนี่ย อันนั้น ให้ทุกคน วางใจของแต่ละท่านเองเลย ครับ ขนาดแม่เด็กผมยังไม่เกลียดเขานะ แม่เด็กผมยังไม่เกลียดแม่เด็กเลยนะ ในส่วนตัวผมไม่เกลียดแม่เด็ก อียานในเรื่องส่วนตัวผมไม่เกลียด แต่เฉพาะอียานผมละเว้นไว้หนึ่งคน เพราะเขายังมีพฤติกรรม ที่ มัน คบไม่ได้นะฮะ ไม่โกรธไม่เกลียดแต่คบไม่ได้ <laughs> นะครับขนาดแม่เด็กผมยังไม่เกลียดเขาเลยนะ เพราะว่าผมเห็นบางอย่างผมเชื่อว่าคนพวกนี้รู้ว่าไม่ใช่ลุง ผมสะกิดใจตั้งแต่ ที่ น้าตายถ่ายติดรถเขาเนี่ย แล้วเขาเอะอะโวยวาย เขากลัวว่าไม่ได้แล้วไม่เขากลัวว่าจะได้รับอันตรายผมรู้ทันทีว่าคนพวกนี้ไม่ได้กลัวลุง เพราะลุงไม่มีโทษกับพวกเขาเพราะลุงไม่ได้ทำเขาผมรู้ด้วยว่าพวกนี้ก็รู้ว่าไม่ใช่ลุงครับ เหมือนคนแสดงบทบาทเหมือนคนกำลังแสดงละคร คำว่าละครกกอกเป็น จริงครับ มักไหลนี่ผมก็รู้ว่าตั้งแต่มันพยายามจะบอกว่าถ้าผมพูดความจริงใครจะรับรองความปลอดภัยของพวกเขา ผมก็รู้แล้วว่ามันมีปัญหาใหญ่กว่า มีปัญหาใหญ่กว่าพวกมัน ดังนั้นผมก็เลยมาลึกๆว่าแล้วเราจะทำยังไงแต่ละวันเพื่อปกป้องลุงป้า จาก อิทธิพลขนาดใหญ่เนี่ย นะครับแต่พวกนี้ มันถูกดึงไปเป็นตัวละครด้วย มันมีปัญหาใหญ่กว่านั้น ดังนั้นผมก็เลยคิดไปลึกๆว่าพวกนี้เองก็รู้ว่าถ้าต่อสู้ต่อไปทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยอย่างที่ทนายรูปหล่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยทนายคนไหนมาก็น่าจะรอด แต่ว่า ถ้ามีการบอกว่า ลงโทษลุงเนี่ย ทนายรูปหล่อก็ยังบอกว่าเขาเซอร์ไพรส์อ่ะ เขาไม่คาดคิด ว่า ลุงจะถูกลง พอผมตีความคือเขาก็พูดไม่ได้ครับเพราะ เป็นการพิพากษามาแล้วเขาก็พูดอะไรไม่ได้ เขาแค่ตอบว่า คาดไม่ถึง แล้วผมก็ประมวลแต่ละอย่างว่ามันมีอะไรที่ประหลาด เราก็พูดไม่ได้ เอาเป็นว่าคาดไม่ถึงเพราะพวกเราก็คิดเหมือนทนายรูปหล่อว่ายังไง ลุงก็รอด แต่ผลออกมามันคาดไม่ถึงแต่มันเริ่มแล้วเพราะว่าถูกยกไปสอบ ดังนั้น ความคิดผมอาจจะมันละเอียดไปแต่ละจุดมากมากจนผมไม่ได้ คิดจะเอาเป็นปัญหาส่วนตัวกับใครส่วนพวกเราหลายคนก็ โดยมากมันเป็นการ แสดงความคิดเห็นส่วนบุคคล ความคิดเห็นส่วนบุคคลไปขัดแย้งกันผมไปดูรายละเอียด ของการด่ากันไปกันมาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันพลิกแพลงมาตลอดเลยเดี๋ยวก็พวกกันเดี๋ยวก็ขอโทษกันเดี๋ยวก็เป็นฝ่ายเดียวกันแล้วก็มาด่ากันแล้วก็มาทอกัน ซึ่งเป็นข้อมูลเดิมที่ วุ่นวายเป็นข้อมูลเดิมที่กลับไปกลับมา จริงๆแล้วมันอยู่ที่จิตใจ มันอยู่ที่ใจ ใจคนเราก็ จิตเกิดดับเดี๋ยวโกรธเดี๋ยว ไม่โกรธอยู่อย่างนี้แหละครับ คนที่ด่ากันปัจจุบันสักวัน ก็จะดีกัน เพราะแต่ก่อนเขาก็ ด่ากันแล้วก็ดีกันด่ากันดีกันด่ากันดีกันอยู่ผมก็เลยคิดว่า มันเป็นเหมือน อะไรต่างๆที่มันสามารถที่จะพลิกไปพลิกมาได้ นะครับ เนี่ยที่ด่ากันอยู่ทุกวันเนี่ยเดี๋ยวก็ดีกัน นานๆไป เวลามันเยียวยาแล้วก็หายโกรธกันเดี๋ยวก็ดีกัน ครับ สมมุติว่าลุง ถึงที่สุดบริสุทธิ์ ความพยายามที่จะทำลายลุงมันก็จะหมดไป เมื่อคนที่อยากทำลายลุงหมดไปทีนี้ตัวที่คนที่ทำลายลุงก็จะมีปัญหา หนึ่ง มันจะรู้ตัวแล้วว่ามันจะอยู่ไม่ได้แล้ว ทีนี้คนที่เคยด่ากันมันก็ไม่มีเรื่องจะด่ากันแล้ว ดังนั้นผมก็เลยมองว่าสังคมเราเนี่ย ที่มาอยู่กับ วงวานว่านเครือลุงป้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายด่าหรือฝ่ายไม่ด่าบางทีมันสลับซับซ้อนมาก จนเราคิดว่ามันจะมีอะไรเป็นตัวตั้งผลประโยชน์เสียผลประโยชน์ผลประโยชน์เสียผลประโยชน์มันเป็นสิ่งนี้เป็นตัวตั้งออกมานะครับ ดังนั้นณเวลานี้ผมก็ขอ Focus ที่ลุงป้า อย่างเดียว นะครับ นอกนั้นเราเดาใจคนไม่ได้เลย เราเดาใจคนไม่ได้นะครับ บางครั้งวันหนึ่งเราอาจจะ ไปมีส่วนร่วมไปด่าไปว่าคนนั้นคนนี้ ก็ไปเพิ่มการทะเลาะ กันขึ้นมาอีก แต่ถ้าสิ่งที่ขัดแย้งกันอยู่เนี่ยเป็นการเกิดเรื่องขึ้นแล้วทำให้มีผลกระทบต่อลุงป้า เราก็ต้องเตือนกันแล้วก็ต้องว่ากัน เราก็ต้องสอนกันเราก็ต้องตำหนิกัน อย่างที่ท่านทนาย เพราะว่าท่านทนายทั้งหมดเนี่ยเขามีวุฒิภาวะสูงแล้วเขาจะมากันแนะกันแหนมาด่ากันดังนั้นอย่างนี้ไม่ได้แน่นอน อันไหนไม่ใช่ก็เตือนกันอันไหนไม่ใช่ก็บอกกันดังนั้นคนที่ด่ากันพวกเนี่ยไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมด้วยแน่ ครับไม่มาร่วมด้วยแน่ แต่ละคนก็จะมี จุดเสียของแต่ละคนนั่นแหละครับ พวกเราโดยมากก็เวลาจะทะเลาะกันเราก็จะเอาจุดเสียของแต่ละฝ่ายมาพูดกัน ยังไม่เคยเห็นใครเอาจุดดีของแต่ละคนมาด่ากัน <laughs> นะครับหวังว่าจะเข้าใจนะดังนั้นทุกท่านนะ